สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะครูมิ้นจะมีแบบฝึกหัดเกี่ยวกับการวาดรูปตามตัวอย่างนะคะสำหรับน้องๆอ.2 นะคะ และก็พี่ๆอ.3 นั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ก็ให้เด็กๆเปิดไปที่ลิงก์ของเว็บไซต์ที่เราได้วาดรูปกันนั่นเองนะคะ เหมือนกับสัปดาห์ที่แล้วเลย เดี๋ยวสัปดาห์นี้นะคะ จะเริ่มด้วยตัวอย่างของแบบฝึกหัดนะคะ การฝึกวาดรูปตามตัวอย่างเป็นรูปผึ้งนั่นเอง เดี๋ยวอันนี้ครูมิ้นจะทำเป็นตัวอย่างให้ดูนะคะครูมิ้นจะมีตัวอย่างของรูปของผึ้งนะคะ ซึ่งเป็นการวาดรูปภาพจากเส้นพื้นฐานนั่นเองนะคะ เด็กๆจะเห็นได้ว่าจะมีขั้นตอนที่ 1 ขั้นตอนที่ 2 ขั้นตอนที่ 3 แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 นะคะ หลังจากที่เด็กๆวาดเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมลงสีด้วยนะคะ นี่ ลำตัวของผึ้งนะคะทำตามตัวอย่างเลยนะคะ ค่อยๆทำฝึกการใช้เมาส์นะลูก ฝึกลากคลิกเมาส์ลากแล้วก็ปล่อยนะคะ เป็นการฝึกการใช้เมาส์ เป็นการฝึกการพัฒนากล้ามเนื้อมือของเรานั่นเองนะคะ ทำให้ครบให้เหมือนตามตัวอย่างเลยนะคะ ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะคะ หลังจากที่เด็กๆทำเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งรูปภาพมาให้ครูมิ้นดูด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการขั้นตอนการวาดนะคะ จะอัดเป็นคลิปวิดีโอ หรือว่าจะเป็นรูปภาพส่งมาให้ครูมิ้นดูด้วยก็ได้เนาะ ส่งรูปที่เด็กๆวาดมาให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดเซฟ เขียนชื่อชั้นเลขที่ของตัวเอง ด้านล่างของรูปภาพมาให้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเป็นการฝึกการวาดรูปจากเส้นพื้นฐานของพี่อ.3 นั่นเองนะคะสำหรับพี่อ.3 นะคะจะเป็นรูปผีเสื้อค่ะ ซึ่งรูปผีเสื้อนี้นะคะก็จะมีตัวอย่างการฝึกวาดรูปทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะ ขั้นตอนที่ 1 2 3 และก็ 4 ดังตัวอย่างที่ครูมิ้นได้แนบไฟล์ไว้ด้านซ้ายมือนะคะ ให้เด็กๆทำตามตัวอย่างให้เหมือน ที่สุดนะคะ เท่าที่เด็กๆจะทำได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการวาดวงกลม หรือการใส่สีเติมลงไปนะคะ นี่สำหรับผีเสื้อ ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆใส่ สีให้เหมือนให้เต็มนะคะ เป็นตามตัวอย่างเลยนะคะ ไม่ยากเลยเนาะ ที่สำคัญนะคะในขณะที่เด็กๆทำอย่าลืมนะคะให้ผู้ปกครองนะคะถ่ายคลิปวิดีโอ หรือถ่ายรูปภาพมาให้ครูมิ้นดูด้วยนะคะส่งผ่านมายังคุณครูประจำชั้นเนาะแล้วเดี๋ยวคุณครูประจำชั้นจะส่งให้คุณครูมิ้นนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะอย่าลืมนะคะใส่ชื่อชั้นเลขที่ด้านล่างให้เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวครูมิ้นจะวาด ตามตัวอย่างให้ดูนะอันนี้กำลังใส่ตรงลำตัวของผีเสื้อนะคะ ต่อไปอาจเติมสีฟ้าตรงกลางปีกเล็กน้อยนะคะ เติมหน้าให้ชัดเจน ใส่ชื่อชั้นเลขที่ด้วยนะคะ ทำตามตัวอย่างให้ครบเลยนะคะ ไม่ยากเลยนะคะสำหรับรูปผีเสื้อนั่นเองเนาะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับตัวอย่างที่ครูมิ้นได้วาดให้เด็กๆดูจำได้ไหมคะของน้องๆอ.2 จะเป็นรูปผึ้งนั่นเองค่ะส่วนของพี่อ.3 นะคะจะเป็นรูปผีเสื้อค่ะ เด็กๆอย่าลืมนะคะถ่ายรูปผลงานของตัวเองที่เด็กๆได้วาดนะคะหรือว่าจะเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะคะอย่าลืมส่งมาให้ครูมิ้นดูด้วยนะคะเพื่อที่ครูมิ้นจะได้ดูว่าเด็กๆเนี่ยสามารถฝึกกล้ามเนื้อมือได้แข็งแรงแล้วหรือยังนะคะเป็นการฝึกการใช้เมาส์ด้วยนะคะเอาเป็นว่าอย่าลืมนะคะเด็กๆไม่ควรเล่นโทรศัพท์เกินวันละ30 นาทีนะคะเพื่อเป็นการถนอมสายตาของเด็กๆนั่นเองเอาเป็นว่าวันนี้ครูมิ้นลาไปแล้วนะคะบ๊ายบาย